ใหญ่ดำทุกคนดู อืม ใหญ่ดำ หยาบทุกคนเออ
Sorry ass D J.
อยู่บนครับ สวัสดีครับบางทีก็เหนื่อยแล้วครับ <laughs> สวัสดีครับ บางทีก็เหนื่อยแล้วครับนี่สองร่องทุกคน ร่องหนึ่งร่องสอง บางทีรีบจับอยู่ข้างหลังบางทีจับอยู่ข้างหน้า เดี๋ยวมาดูกันว่าร่องที่สามจับตัวเติบกว่าหรือเปล่า ฝากกดไลค์กดแชร์ตามไปเลยกันเลยเชียร์เอง ตอนนี้ บางชันกำลังเช็คคลองที่สามห้าบางที บางทีช้อนกลองนี้ก็ได้เนาะ เพราะบางชันไม่ช้อนกลองนี้บางชันมาช้อนกลองนี้ มาเลยดิ ว่าบางชันกับบางจาริบ ใครจะพบตัวเป้งทุกคน มาเลยดิ บางชันข้ามฟองหรือเปล่า ยังไม่เห็นนะทุกคน แลทุกคนคนไม่เลี้ยงปลากัดแต่ชอบช้อนปลากัดกันนะ ปกติบางท่านชอบต่อนกแต่ว่า มีนกอะไรบ้างอะบางท่านต่อ โอ้ยนี่ในรูปันนี้นี่น่ามีเหมือนกันเนาะ แต่ว่า ไม่ อ๋อไม่ทันรอบใช่ไหมไม่ทันรอบ นู่นนู่นนู่นให้บางใจริบ อ่าตามตรงนู้นทุกคนดูดู ดูดูมาดูผลงานบางใจริบว่าจะได้ไหมนะ นี่เราตามบางชันมา มาดูผลงานบางชัน ร่องแต่ว่าเรามาตามหลังเขานะทุกคนแต่ว่าไม่แน่มันอาจจะกลับมาประชุม อ่านี่บางชัน ไม่มีแต่ว่า บางเอียดก็เพ้อไปทุกคนนะ แต่ว่าถ้าเราพบกองนี่คือแบบ โอกาสเป้งนี้ได้นะบางชันนะ แต่ว่าก็หาอยู่แค่สามร่องมึงเห็นว่าน่ายังทุกร่องนะ เพราะอากาศร่องน้ำมันถึงกันหมดแถวนี้ แต่ว่าเราได้ตัวเป้งมาหนึ่งทุกคน เป้งจริงทุกคนเลยทุกคน โอ้โห ใหญ่ดำทุกคนดู อืม ใหญ่ดำ หยาบทุกคนเออ แต่เดี๋ยววัวกลัวเดี๋ยวมึงจัดการเอง เพราะมึงเหยียดเซียนวัวกลัวกัน น้อยใหญ่ไหม โอ้โหเอาเลยใส่อันนี้ก็ได้เนาะเพราะว่ามันมันใหญ่ ใส่ทางนั้นกัน โอ้โหได้ตัวเมียแม่พันมา นี่ทุกคนแม่พันก็ได้อยู่ หยาบทุกคนเออ ใส่รวมกับร่องสามและไม่ผือเพราะว่ามันเป็นตัวเมียนะ โอ้เราทุกคนดูดู นี่โอ้ยหยาบทุกคนโลบัด ของแท้ปลากัดร่องปาล์ม ปลากัดนี่น้ำเดียวแต่ว่าปลาบอกว่าดองน้ำใช่ไหมกัน หยาบทุกคน อ๋อตัวเมียก็ปล่อยไว้ก็เอาตัวผู้ไปได้แล้วเดียว โอ้โห นู่นลงนู้นก็ได้กันแล้วบางท่านเออ ลงล่างล่าง บางชาลิบได้ไหม โอ้ยของแท้ชัดเจน เราตามหลังบางท่านก่อนทุกคนเพราะว่าบางจาริบคือให้ เก็บรอบเมื่อกี้ทุกคน แต่ว่ามึงเห็นว่าบ่อนี้ร่องนี้น่าตัวเติบนะเห็นตัวแม่ใหญ่เหมือนกัน บางท่านก็ขยันล้วงจริงครับ ประชุมไหมฮ่อ ได้มาเออเอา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 บางท่าน เอาฉาดนี้แล้วเดี๋ยวใส่ใส่เพิ่มกับร่องหนึ่งก็ได้นะเพราะมันตัวเล็กเนาะ เดี๋ยวแป๊บเดียวอืม นั่นแหละทุกคนอัลลอฮ์ อัลลอฮ์บังมาด ดูไว้บังมาดอืมนั่นเลย ใครบอกว่าว่าบางท่านว่าหลอน ส่วนมากบางเอียดโดนหลอนแล้วบางท่าน บางจากับบางหมาก็เลยไม่หันมาแล้ว นี่บางเอียดมาคนเดียว บางเอียดตึง นี่ทุกคนนี่ร่องที่สามนะทุกคน เดี๋ยวเราเว้นเราไปทางนู้นมากัน แต่ว่ามันห่างๆนะน้องนั้นนะ คนมาช้อนเยอะ
เยอะเยอะวัยรุ่นเยอะ
โอ้โห วัยรุ่นเซียนประกาศเพย์ใช่ไหม นี่ไม่รู้ใครเอาป่องมาวางด้วยทุกคนดู แต่ว่าลอยน้ำหุ้ยมึงท่าน
ตัวไม่ดำเลย
เอาโอ้
ตัวใหญ่ใหญ่
เยอะๆใส่ตรงนี้ใส่ตรงนี้ ตรงนี้ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ โอ้โหทุกคน ใหญ่แต่ไม่ดำแต่ว่ามึงท่านว่า โอ้โหดู ไม่ดำพอไปฟอร์มด้วยเนาะ ดำปืดเพทุกคนเออ ตักเอาพลือว่าได้ปะ นี่ทุกคนจริงๆปลากัดมันจะชอบขึ้นมา ก่อวอดข้างบนน้ำนี่ บนน้ำลอยๆโอ้เขามาตุ้งเบ็ดกันแล้วบางท่าน ปลาช่อนยังกันเหรอ
ยังยัง
อ๋อ ว่าทำไมปลากัดที่นี่ทนทุกคน มันอยู่รวมกับปลาช่อน มันก็เลยทำให้มันต้องมีศักยภาพ ในการหลบหลีก นี่ถ้าว่าไม่เกรงใจ อ่าชุดลูกเสือนะมึงเหยียดโดดลงไปแล้วข้างใน ข้างในนี้น่าจะมีบ้างเห็นว่า ไม่มีใครช้อนกลางๆบ้างเลยใช่ไหม เพราะกบๆบางทีปลากัดมันอยู่ไม่ได้มันอยู่ตรงกลางทุกคน แต่ว่าบางเหยียดมาเดินอยู่ตรงสามร่องแล้วไม่เห็นไม่เห็นวอดตรงกลางเลยทุกคนเออไม่รู้ใคร น่าจะปลาช่อน ปลาช่อนไอ้นู้นทำเรื่องมันมันก็เลยไม่ไม่กล้าอยู่ ตอนนี้เราเดินร่องที่สาม จากครึ่งทางนะทุกคน เราได้มา สามตัว นี่ร่องหนึ่งกับร่องสองนะแต่ว่าเราได้ร่องสามใส่ปนกัน เพราะเรายังไม่ได้ เหมือนน้ำปื้ดนะแต่ว่าก็ผ่านอยู่เนี่ย บอกแล้วมากับบางท่านไม่ผิดหวัง กี่เซนได้หัวกลัวบางท่าน
วัว เดี๋ยวไปแล้วเอง
โอ้ว้าว ของแท้จริงนะมึงอย่าตื่นเต้นมากเลยนี่ทุกคนเออ นุ่งไปเลยบางอย่างที่ก่อน
กูอ้วนมันยังหลายวัง
เออไม่พลือเอาที่ว่าสองตัวใหญ่นี่ตัวตัวไม่ใหญ่ไม่ต้องพามึงไปนะ อืม บางอย่างนี่ได้บนานที่
ได้ตัวนี้
โอ้ไม่พลือเนาะบางทีเนาะได้ได้บนาน อย่ายอมแพ้บางที สู้ๆต่อไป มันนั่นหอบแล้วยัง
ยังยัง
โอ้หยาบทุกคน มึงท่านกูได้ลงนู้นแล้วมึงท่าน
รอยเขาซ่อนหมดแล้วนี่
มึงมึงท่านนู้นกูได้ลงนู้นแล้วตัวตืบ ร่องไหนร่องเด็ดบ้างกันน้องก็ได้ โอ้โน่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  เอฟ ซี บังเอียด ได้ตัวใหญ่แล้วเนาะ โอ้สุดยอดจริงๆอ่าบางชั้นเริ่มไอแล้วทุกคน เริ่มไอแล้วตอนนี้ ห้านาทีผ่าน
ได้ตัว
อ๋อได้แล้ว โอ้ยใส่ใส่ใส่ตรงเล็กใส่ตรงเล็ก เดี๋ยวทุกคนแป๊บนึงนะแคบ พอมันตัวเล็กเออ โอ้เล็กนี้เราไปจาก เอฟ ซี นี่เพื่อ โอเค เอฟ ซี มาแล้วเนาะ มีคนดูกันเอาเอง นี่คือถุงเล็ก นี่คือถุงใหญ่ ถุงใหญ่คือนี่ไซส์ใหญ่ขึ้นมานิดนึง นู่นบางเจริบช้อนอยู่ นี่เราดูบางจริบนี่ว่าจะไปเติมไหม บางท่านก็พยายามที่สุดแล้วทุกคนอุ้ยอะไรบางท่าน
ตัวเมียตัวเมีย
เมียใหญ่ไหมเอาปล่อยปล่อยปล่อย นี่ต้องเช็คในรูทุกคนในรูปาล์ม ระวังหนามปาล์มได้บางท่านเออ บางท่านไม่ใส่เกือกนู้นมาเลย เอาสิ้นสุดอีกแล้วทุกคนหนึ่งรู มึงชริฟจะช้อนช้อนน่องไหนเลยไหม หรือว่าหอบแล้ว มึงจะบัวที่ตายเมื่อไหร่ ประจำเลยนี่พอมาวันนี้ ฮอนเนาะไม่ได้ตัวเมีย โอ้ ตอนนี้เรากำลังดูว่าบังชริฟจะได้ตัวเป้งหรือเปล่า บังชริฟตั้งท่าแล้วทุกคน ปืดไม่ได้ทุกคน วืดทุกคนวืดวืด ลงที่สามจะหมดไป ไว้มันโกหกน่าจะพบบวชสักอันจริงนะทุกคนนะบังเอียด เรื่องพบบวชไว้ใจบังเอียด หมดแล้วใช่ไหม โอเคปิดจ็อบลงที่สามทุกคน ผลงานก็ยังเหมือนเดิมสองถุง ฝากกดไลค์กดแชร์รายการอะไรคลิปที่สี่กันทุกคน โอเคไหมบังเอียด หอบแล้วเรื่องว่าเชียงเบง